สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับและสบายดีพี่น้องมื้อนี้ มาสู่วันหน้าคือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มารับชม การอยู่พี่น้อง รอบกลางคืนพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เฮาก็ มาถ่ายบรรยากาศพี่น้อง เพราะว่าดูข่าวเฮาก็บ่หลายไปได้มื้อนี้พี่น้องเฮาก็มาถ่ายให้รับชมแต่ว่าผู้รับชมพี่น้อง จะหน่อยพี่น้องเนาะ นี่ก็ทอดปากเป็ดทอดพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาคือเก่าพี่น้อง
กินกะเพราไหมคะกินกะเพราไหมคะ
มาพี่น้องเอาเดือเขาพี่น้องเนาะ เอากิน ใช่5 ชั่วโมง กิน นะครับพี่น้องได้อะไรพี่น้องฮะ เอาคิวฮะพี่น้องกระแตพี่น้องเนาะ พี่น้องมื้อนี้เฮามือมันสุกพี่น้องเนาะ มือมันสุกสิมีโปรพี่น้องเนาะมือมันสุกพี่น้อง มือมันสุกพี่น้องสิมีโปรและใช้เบอร์พี่น้องมือมันสุกเนาะ ครับพี่น้องมีโปรพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ครับพี่น้องเด้อ พี่น้องมันสุกพี่น้องเห็นบ่ ครับพี่น้อง มีโปรโมชั่นพี่น้องพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องมือมันสุกพี่น้องเนาะ แก้วขวดหนึ่งแตะกอนแก้วขวดหนึ่งตกอยู่150 บาทพี่น้องแก้วหนึ่งนะพี่น้องเนาะดีนี่รถมีโปรโมชั่นแก้วละ100พี่น้องเนาะ แก้วละ100 บาทพี่น้องมีโปรโมชั่นพี่น้องเนาะ ห้านดรเวพี่น้องเขาบ่ได้พี่น้องเห็นไหมพี่น้องตามซื้อนี่พี่น้องเด้อ นี่ ใครอยากกินพี่น้องเขาบ่ได้พี่น้องเนาะห้านนี่ตั้งอยู่สุขุมวิทพี่น้อง เราทำหนึ่งพี่น้องเนาะตึกทูพี่น้อง
นี่เหรอกล้องโอโป อ่ะไป
แป้งมาแล้วแป้ง มันชีอะไรพี่น้อง ชีวิตกันอยู่ครับพี่น้องเนาะอยู่ในห้างพี่น้องกา เลี้ยวผู้ขามือมันชุกพี่น้องสีไทย เพราะสงมันชุกนี่มันชุกนี่พอจะมีโปรประสันนะพี่น้องเนาะ คือผู้ขาให้เบิ้งเมื่อกี้เลยพี่น้อง แก้วขวดหนึ่ง150 บาทพี่น้องมีโปรชั่นแก้วหนึ่งลดลงมา100เลี้ยวพี่น้องเนาะ100 กว่าบาทพี่น้องเนาะเหลือ100พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเนี่ย นี่ก็ เซฟพี่น้องเนาะเซฟ ตุกพี่น้องเนาะเป็นผู้คั่วพี่น้องเนาะเป็นผู้พัดผู้ยังพี่น้อง แล้วก็ยังหญิงพี่น้องเนาะซื้อหญิงไม่ใช่มาแล้วซื้อหญิงพี่น้อง ธรรมดาพี่น้อง นี่คือว่า ปูอัดถอดพี่น้องปูอัด ไม่เป็นไร <coughs> นี่
พอทอดได้แล้วค่ะ
120นะ120 120 พี่น้องเมื่อกับคนใหม่พี่น้องเนาะคนใหม่ผมมา วิธีพี่น้อง แป้งใส่แป้งบ่พอแล้วพี่น้องแป้งบ่พอพี่น้องก็ได้มาใส่ใหม่พี่น้อง <coughs> สีพี่น้องเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะทางไหนพี่น้องเนาะ เสียพี่น้องให้บอ มีเพลงพี่น้องเนาะโอ้ตายเลยเพลงพี่น้อง
เนาะ กรณีแรงแห้งเหรอ
ตายแล้ว
ทิ้นเซต้านะสั
สองป่ะ
ทิ้นเซต้าทิ้นอามาตัว
ตลาดซ้อนกันไปน้ำ
อาสุ
อืม
นั่นเจปัวก็ใส่ปังเง
ใช้ได้นะ
นายกไป
พี่น้องพี่น้องสาวสวยพี่น้องให้ว่าสาวสวยพี่น้องเอ้ย
โยปลา
แม่ห้างพี่น้องแม่ห้าง
โยทอดกัน เออตั้งแต่พยายามจำไหม เลิกนะ
แม่นอามละได้จับจับออกละได้
พี่น้องเฮาวันนี้ เฮาก็สิขอลาจากพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้อง ไหนไม่เห็นมีนกเลยนกอยู่ไหนอ่ะ มองตรงไหนนก
ไม่มีไงมันหลับเครื่องไม่มีดูเวลาเนี่ย เวลาบอก
กินนี่นะ กินอะไรนี่ เอาอะไรนี่ ฮะ ซอยชี่ปะ ซอยชี่ เรียวว่าจะชี เรียวว่าจะชี เออแค่มือเบอร์เรียวว่าชีว่า
พี่น้องเนาะขอลาจากพี่น้องเด้อ ไปเจอคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้ก็ขอเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
ให้ส่งชี
และให้ทุกคนโชคดีนะครับพี่เด้อ
ตอนนั้นน่ะมาเลเซียทำไม